สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปหาหน่อไม้มาแกงค่ะ อุปกรณ์ของเราวันนี้พร้อมเรียบร้อยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เราจะเดินออกไปหาหน่อไม้จากบ้านเราแค่ประมาณ 4-5 ก้าวนะคะ นี่คือดอกสะเลเตนะคะ หอมมากค่ะ ถัดจากดอกสะเลเตก็จะเป็น นี่ค่ะ เป็นสวนไผ่ทันทีเลยนะคะ เรากำลังไปตัดหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ของเราวันนี้มีทั้งหน่อไม้ไผ่เลี้ยง หน่อไม้กิมซุ่ง แล้วก็บงหวานนะคะ วันนี้เราจะมาตัดกิมซุ่งกันค่ะ หน่อไม้ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็ใช้ไม่เยอะนะคะ เพราะเราแกงนิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ เอาแค่หน่อที่มันยาวนะคะ ยาวเกินไป ค่ะ พอแล้วค่ะ แค่นี้พอแล้ว เยอะเกินไปแล้วนะคะ พอค่ะ เรากำลังต้มหน่อไม้นะคะ หน่อไม้กำลังจะเดือดค่ะ แกงหน่อไม้ก็มีหลายอย่างค่ะ บ่เคยพ้อก็มาเบิ่งเด้อ แกงสุกเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เต็มถ้วยเลย ก็จะมีปลาหมึกค่ะ กระดูกหมู อร่อยแน่นอนนะคะ กระดูกหมูนะคะ ซี่โครง แซ่บ มื้อนี้ก็ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ